แปรงฟันกันเรา แปรงฟันกัน ใครแปรงฟันวะอุ้มเงินแปรงฟันบ่ โอ้ย นี่ยาสีฟันนี่ยาสีฟันของอุ้มเงิน มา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  อืมฟันจะได้หอมเอามานี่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 อีกอุ้ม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  มานี่ มานี่เร็ว อุ้มเงิน มานี่มานี่ เร็ว เร็ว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  อืม อืมมานี่มานี่เลย โอ้ยอุ้มเงินเก่งแต่ว่าชู โอ้ยอุ้มเงินเก่ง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  ว้ายนั่งลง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  นั่งลงเร็วลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง โอ้อุ้มเงินเก่งแต่ว่า โอ้ย ไหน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  ไหนไหนไหน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟันจะได้หอมปากจะได้หอม อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืม ไหนดูสิ อุ้ยหอมเถอะวะปากหอมเถอะวะ อุ้ยอุ้มเงินปากหอมเลยบาทนี่ อืม ไหนไหนไหนดูดูฟันหน่อยดูฟันหน่อย ว้าย นี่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  อีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อืมนี่ ไหนไหนไหน นี่อุ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ยเก่งแต่ว่า อุ้มเงินคือเก่งแท้ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ เดี๋ยว อืม เดี๋ยว นี่ อืมเก่งแต่ว่า โอ้ยฟันแต่ขาวด้วยบาทนี่อุ้มเงินนี่ ไป